สวัสดีครับ กลับมาพบกับแพ็ค2วันอีกแล้ว ซึ่งผมเปิดช้ากว่าหลายๆคนมากครับครั้งนี้ เพราะว่าผมเห็นหลายคนแม่งได้ริวัลโดได้สตัมป์ได้อะไรชิบหายไปหมดเลยเนี่ยไกแพ็คเนี่ย แสดงว่าครั้งนี้มันต้องดีจริงๆครับ จากแต่ก่อน การ์ดประมาณเนี้ย แต่เป็นยุโรปอย่างเดียว 2,500 เฮ้ย แต้มอัปเกรด2เย็ดเค แต้มอัปเกรด 2.5 ล้านอุ้ย คือมันมีตอนแรกเป็น MP ไม่เหรอ ผมสังเกตเหมือนตอนแรกคนเขาแคปกันเป็น MP นะ แล้วเขาแก้ใช่ไหมเออ MP 2.5 ล้านมันคงเยอะเกินไปอ่ะ ผมได้แค่แต้มอัปเกรดไป 2.5 ล้านกับ 50% 950 บุย 950 บุย 950 บุย ริวัลโดไป ไม่ค่อยโลภหรอก ไม่ค่อยโลภ ต้องบอกก่อนนี่ ID ผมเองนะ อันนี้ ID ผมเอง ID พี่ชายผมก็เหมือน ID ผมนั่นแหละกลัวมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ มา 950 บุย ไอสัตว์ริวัลโดคุยเหอะ แม่งปรับปะวะ คือเพราะตอนแรกคนแม่งได้ริวัลโดกันเยอะ แล้วก็ไอตรงให้2.5 ล้านมันเป็น MP แต่ตอนเนี้ย มันเป็นแต้มตีบวก คงปรับปะเนี่ย หูผมเห็นแม่งคนลงริวัลโดลงอะไรกันเต็มเลย โห พี่แว่นก็ได้คุ้มไม่ใช่หรอ ที่พี่แว่นเขาเปิด4ใบอ่ะ หู หู ไอ้เหี้ยเป็นที่ดีกูด้วย ขอบคุณทุกคนรับชมจนจบครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ